ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามาชมคลิปนะครับวันนี้ พามาดูครับ เทพกองมันย่ำนาแล้วครับ นี่อายุ14ครับตอนนี้ <laughs> ขึ้นรถไถย่ำนะครับ ใจมันรักมากครับ อันนี้ นาบุกเบิกใหม่ครับ นี่ แดดก็ร้อนเปรี้ยงเลย เร่งหน่อย เฮ้ย ก้อง เร่งหน่อย โอ้มันไม่ยอมเร่งครับกลัวหลุด เรื่องก็ลูกพี่เรานะครับกำลังปั่น ให้เจ๊แอนครับ แดดร้อนจัดครับตอนนี้ เที่ยงวันแล้วครับ มันยังดีดไม่หายครับเด็ก กำลัง บ้าทำนา การเรียนออนไลน์มันยังโดดมาขึ้นรถไถนะครับ สุดยอดจริงๆ กับโครงม้ามังกรครับ ยันม่าร์ตัว150อันใน เด็กมันห้าวครับ โอ้โห เร่งหน่อย หลบเหมือนกันนะครับ นี่ก็ ให้ชมคลิปนะครับ กับ เทพก้องครับ อันนี้ก็อายุ14ครับผม เรียนออนไลน์ที่บ้านไม่พอใจครับ โดดเรียนแวบมาขอมาย่ำนาให้ดูครับ เด็กใจมันรักครับ เร่งหน่อย เร่งหน่อย ก็ คลิปนี้ก็ ให้ดูครับเทพก้องเขามา ย่ำนาครับ ปรับจัดเองนะครับ ครั้งแรก ที่จะย่ำครับ ครับโครงม้านี่มังกรนะครับ เครื่องยันม่าร์150ครับ ของพี่ครับให้ลอง หัดย่ำดูครับ นี่ เรียนออนไลน์อยู่ก็ออกมาย่ำได้ครับ เด็กเดี๋ยวนี้มันสุดยอดจริงๆต้องใจรักด้วยครับ ก็ยังไงก็ ช่วยกดติดตามนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาชมคลิปนะครับ จะมีคลิปอัปเดตกันเรื่อยๆนะครับ กับทีมงาน เจอรถเกี่ยวนะครับ ทุกอย่างครับที่เป็นเรื่องของ การเกษตรการทำนาครับ อัปเดตลงกันเรื่อยๆสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ กดติดตามนะครับ เพื่อจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปไปเรื่อยๆครับ ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ขอโทษด้วยนะครับ ก็ มือสมัครเล่นนะครับ ในการทำคลิปนะครับ ก็คลิปนี้ก็สวัสดีนะครับ